สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่ช่อง YouTube นะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินนะคะ เข้ามาช่องนี้ค่ะ จากประสบการณ์ตัวเองนะคะ เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะ แล้วดูคลิปมหากาพย์นะคะ ด้วยความเชื่อตามหลักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ พี่เชื่อว่าสักวันเงินจะถาโถมเข้ามาหาตัวพี่แน่นอน แล้วมันก็มาจริงๆค่ะ แล้วก็จะมาบอกวิธีว่าทุกครั้งที่เงินเข้ามาให้รู้สึกว่าเราจะได้เยอะมากกว่าเดิม แล้วให้รู้สึกดีใจนะคะ ทุกครั้งที่เงินเข้ามานะ แล้วมันก็จะมาแล้วมาอีก ไม่รู้ว่ามันจะมาจากทางไหน ก็ให้เชื่อว่าเงินมันจะถาโถมเข้ามา แล้วเวลาเราขายของนะคะ ให้เราเชื่อว่า เราจะขายได้เยอะแน่นอนนะคะ แล้วเราก็จะขายได้เยอะค่ะทุกคน อ่ะ ช่างมันเถอะนะคะ วันนี้เรากินผลิตภัณฑ์อะไรอยู่นะคะ ให้บอกตัวเองว่าถึงแม้วันนี้เรายังไม่ผอม เราให้พูดกับตัวเองทุกวันขอบคุณมากๆนะ ที่ทำให้เราหน้าท้องแบนราบ ขอบคุณมากๆนะ ที่ทำให้ผิวเราใสนะคะ วันนี้จะมาบอก วิธีอธิษฐานจิตเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ อืม นะคะ หรือลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ถูกลอตเตอรี่เลยนะคะ ก็บอกกับตัวเองว่าต่อไปนี้อนุญาตเปิดทรัพย์สวรรค์ อนุญาตฉันขออนุญาต ให้ตัวเองโชคดี มีโชคลาภนะ ไม่ว่าจะหยิบจับลอตเตอรี่ไปไหนก็ขอให้ถูก ไม่รู้ว่ามันจะถูกตอนไหนก็ขอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ถูกถึงเวลานะ มา มาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ วิธีการอธิษฐานจิตนะ อันดับแรกคนเวลาเราอธิษฐานจิตให้จิตใจเราสงบ ให้เรามีความสุข เราจะอธิษฐานจิตเห็นผล วันนี้สมมติว่าคุณอยากจะมีเงินหนึ่งล้านบาทใช่ไหม ตามหลักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ ให้คุณรู้สึกเลยว่าวันนี้ คุณมีเงินหนึ่งล้านบาทเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งล้านนะคะ ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงินนะคะ พูดกับกับเงินนะคะ ขอบคุณเงินหรือมองเงินค่ะ แค่มองเงินเงินก็จะไหลมาตามหลักกฎแรงดึงดูดนะคะ ยิ่งมองเงินยิ่งทำงาน เยอะเท่าไหร่ เงินยิ่งมาเยอะเท่านั้นค่ะนะคะ ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงิน เงินทองไหลมาเทมา ทุกสกุลเงินทุกทิศทุกทาง ขอบคุณสินค้าที่รักฉัน ฉันรักสินค้าของฉัน ขอบคุณกล่องนะ ที่ทำให้ฉันได้ส่งของเยอะๆนะ พูดกับเขาทุกวัน ขอบคุณพวกเธอมากๆนะ ที่มาทำให้ฉันส่งของเยอะๆนะ มองเขาเข้าไว้ค่ะนะคะ ภาษาทางด้านการเงินบางคนนะคะ เคยพูดภาษาทางการเงินแย่ๆ ให้เลิกพูดยกตัวอย่างเช่น ขอโทษนะที่เราเคยพูดว่าเงินไม่มี ขอโทษนะที่เราเคยพูดว่าเงินหมุน ขอโทษนะที่เราเคยบอกว่าเงินหามาได้ใช้แต่นี่ ขอโทษนะที่เราเคยพูดว่า เนี่ยคำเดิมๆที่เราเคยพูดต่อไปนี้บอกว่าขอบคุณมากๆนะ ที่ทำให้เรามีเงินมาลงทุนทำธุรกิจ ขายสินค้า ตามที่เราต้องการเขียนใส่กระดาษไว้เลยค่ะ อธิษฐานจิตใส่กระดาษไว้แล้วที่เหลือไม่ต้องไปดูมันไม่ต้องไปกังวล หรือบางทีเราดูเป้าหมายแล้วเราก็ลงมือทำทุกวันจนเกิดขึ้นจริงอ่ะ ลงมือขายของทำงานไปด้วยจนมันเกิดผลลัพธ์จริงจนเงินมันถาโถมเข้ามาเยอะอย่างที่เราอธิษฐานจิต ให้เรารู้สึกว่าถ้าสมมติลองคิดดูถ้าวันนี้สมมติว่าคุณขอเงินหนึ่งแสนบาทหรือหนึ่งล้านบาทเนาะขอบคุณเงินหนึ่งแสนบาทนะที่รักฉันฉันรักเงินหนึ่งแสนบาทเงินหนึ่งแสนบาทไหลมาเทมาทุกเช้าให้อธิษฐานจิตแบบนี้แล้วก็ก่อนนอนให้อธิษฐานแบบนี้แล้วก็ลงมือทำ อาชีพที่เราทำอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเราได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีหัวใจที่พองฟูมีความสุขโอ้ยเนี่ยอีกไม่นานหรอกนะหรือบางทีคุณ เล่นเกมหรือทำอะไรที่มันได้เงินต่างๆนานาหรือคุณค้าขายอะไรอยู่คุณก็รู้สึกไปเลยว่า นี่นะต่อไปเงินจะถาโถมเข้ามาหาเราเยอะๆแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าได้แล้วแล้วที่เหลือก็ลงมือทำลงมือทำ ทำวันนี้ที่ดีที่สุดอะแล้วทีนี้ถึงเวลามันก็จะได้จริงๆหรือบางทีเงินนะคะถ้าใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะถ้าไม่ใช่กระเป๋าดักทรัพย์ไม่รู้ว่าจะใช้เห็นผลหรือเปล่านะอ่ะ เวลาไปไหนมาไหนเอาเขาไปด้วยแล้วก็อธิษฐานจิตตลอดเวลาแล้วก็เชื่อว่าได้แล้วแล้วบางทีคุณจะได้เหมือนว่าอธิษฐานจิตวันนี้อธิษฐานลูกขออธิษฐานจิต ขอบคุณนะที่จะทำให้เราขายของดีๆลูกค้าเยอะๆขายหมดนะขายหมดคดีเทน้ำเทท่านะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเชื่อ ปล่อยวางแล้วอยู่ดีๆก็ขายหมดนะคะ พูดภาษาทางด้านการเงินอย่างที่พี่นิดพูดเมื่อกี้ขอบคุณเงินที่รักฉันฉันรักเงินเงินทองไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางขอบคุณเงินนะที่ผลิดอกออกผลเพิ่มพูนทวีคูณเป็นร้อยเท่าพันเท่าเป็นร้อยล้านแสนล้าน ขอบคุณเงินนะที่หาง่ายๆสบายๆ ยิ่งฉันมีความสุขเท่าไหร่เงินยิ่งอยากจะมาหาฉันมากขึ้นเท่านั้น ภาษาด้านการเงินมีอะไรบ้าง ก็คิดเอานะคะก็เรียนรู้เพิ่มก็ได้แค่หายใจเงินก็เข้าเงินเก่ายังไม่ทันใช้เงินใหม่มาอีกแล้วสำหรับใครที่อยากมีเงินเก็บบอกตัวเองขอบคุณนะที่ทำให้ฉันมีเงินเก็บทุกวันขอบคุณมากๆนะที่ทำให้ฉันหาเงินได้เยอะๆขอบคุณมากๆที่ทำให้ฉันเก็บเงินอยู่ อันนี้ไปเรียนรู้มาแล้วก็มาพูดกับตัวเอง ขอบคุณมากๆนะที่ทำให้ฉันมีเงินมาทำบุญ ขอบคุณมากๆที่ทำให้ฉันมีเงินมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในห้องฉันขอบคุณเงินนะที่มาอำนวยความสะดวกสบายให้ฉันมีเงินซื้อข้าวซื้อหมูซื้อปลาซื้อไก่ ซื้อผักอาหาร หรือว่า อาหารบำรุงร่างกายแล้วก็เรียกอะไรอาหารเสริมขอบคุณมากๆนะที่ทำให้เรามีเงินมาซื้อกันแดดดูแลผิวหน้าขอบคุณมากๆนะที่ทำให้เรามีเงินมาซื้อเซรั่มดูแลผิวขอบคุณมากๆนะ ที่ทำให้เรามีเงิน ซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ขอบคุณมากๆนะที่ทำให้เรามีเงินลงทุนกระเป๋าดักทรัพย์ ห้าร้อยใบขอบคุณมากๆนะที่ทำให้เราขายกระเป๋าดักทรัพย์ได้ห้าร้อยใบอะไรเงี้ยวิที่คุณต้องการอ่ะ พูดกับจิตใต้สำนึกบ่อยๆจนกว่าจะเกิดขึ้นจริง เวลาเราขายได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นก็ดีอ่ะดีใจแล้วรู้สึกว่าเราจะขายได้เยอะกว่านี้เราจะได้เป็นร้อยเท่าพันเท่าเวลาขายสินค้าได้อย่างหนึ่งหรือได้เงินเข้ามาให้เรารู้สึกว่าเราจะได้อีกได้แล้วได้อีกแล้วคุณก็จะได้แล้วได้อีกแต่ถ้าห่อเหี่ยวสมมติว่าจักรวาลก็จะทดสอบคุณว่า เงินนี้นะคุณจะให้เงินมึงมาเท่านี้นะ จักรวาลก็จะ เหมือนเหมือนรู้มีความสุขเหมือนน้องวินค่ะนะคะมีความสุขเหมือนเด็กแบบนั้นเลยทุกครั้งที่พ่อเขาซื้อของขวัญมาให้อะไรก็ช่างเขาจะดีใจแบบเนี่ยลูกคุณเป็นไหมเวลาคุณซื้ออะไรให้เขาอ่ะเขาจะดีใจแบบ เจ็ดบ้านแตกเลยแบบ เย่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 เอาแบบดีใจแบบนั้นเลยนะเวลาได้เงินมาเข้ามา คิดอยู่ในแบบความรู้สึกแบบนั้นเลยเหมือนพี่นิดก็เลยเวลาพี่เออ ไปมองลูก คุณต้องมีความสุขประมาณนั้นจักรวาลจะให้แล้วให้อีกเขาก็ได้บ่อยนะความเป็นเด็กไงใส่ซื่อเราเขาไม่รู้เรื่อง แต่เขาก็จะได้บ่อยๆพ่อเขาจะซื้อนั่นซื้อนี่ ทุกครั้งที่พ่อเขาซื้อของขวัญมาให้เหมือนเราเนี่ยแหละเขาจะดีใจมาก เขาจะกรี๊ดเขาจะเต้นเขาเหมือนกันค่ะถ้าคุณดีใจเหมือนประมาณน้องวินนะคะ แล้วเวลาคุณได้อะไรจากจักรวาลมาเนี่ยนิดๆหน่อยๆคุณดีใจแบบนั้นต่อไปคุณจะได้แล้วได้อีกคุณขออะไรคุณก็ได้แล้วได้อีกแต่ว่าไม่ใช่ขออย่างเดียวนะ เวลาสมมติว่า มันถึงจะได้เวลาเราขอแล้วเราได้อะเราต้องมาแบ่งปันนะ เราต้องมาช่วยเหลือคนอื่นด้วย เราไม่ใช่จะเอาแต่อย่างเดียวอ่ะ เราจะไม่ได้รับถ้าวันนี้เหมือนพี่นิดอ่ะมาแบ่งปันคุณเนี่ยคุณมาฟังพี่พูดแล้วคุณเอาไปฝึกทำซ้ำๆบ่อยๆทุกวันทุกวันจนเกิดผลลัพธ์ แล้วคุณก็เชื่อว่ามันจะได้แล้วคุณก็ได้เนี่ยคุณต้องเหมือนคุณก็ต้องไปให้ความสุขคนอื่นต่อคุณต้องไปแบ่งปันคนอื่นด้วยนะว่านี่นะ อย่างงู้นอย่างนี้ค่ะแล้วคุณก็จะได้อีกค่ะได้บุญนะคะอย่างน้อยก็ได้บุญค่ะช่วยคนอื่นมีความสุขเนี่ย ช่วยคนอื่นใช้วิธีกดแรงดึงดูดกฎจักรวาลแล้วชีวิตเขาดีขึ้นเนี่ย คุณจะได้มีความสุขคุณจะได้บุญติดตัวไปด้วยนะคะ วันนี้พี่ไปแล้วนะ ก็หวังว่าลองขอบคุณดูนะคะแล้วก็หาภาษา การเงินเข้ามาในสมองเยอะเข้าไปดูใน YouTube ที่ ขอบ ฉัน ฉันมีเงินล้านเรียบร้อยแล้วเงินล้านของฉันเงินล้านไหลมาเทมาหาฉัน เงินล้านถาโถมมาอำนวยความสะดวกสบายให้ฉันตลอดเวลา ใน YouTube อ่ะเขามีโปรแกรมจิตสอนนะสักวันพี่นิดก็จะไปจำมาให้เยอะแล้วก็จะมาแบ่งปันให้มากกว่านี้แต่พี่นิดพูดหลักๆอยู่แค่บอกให้เงินไหลมาเทมาแล้วให้เรามีเงินเหลือเก็บทุกวันให้เราขายของดีพี่ก็จะอธิษฐานจิตแต่สิ่งที่เราอยากได้นั่นแหละนะคะไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ